ถามหน่อยวันนี้มีออเดอร์เยอะไหม
อ๋อได้
ไม่ถามว่าจะเป็นสลิ่มปะ
ครับ
เอาไว้กิน พี่เป็นสลิ่มปะ
เป็นครับ
วันนี้ออเดอร์น้อยไหม สู้นะพี่นะเป็นสลิ่มปะเนี่ย สู้กี่นิ้ว เอาไว้กินนะ เป็นสลิ่มไหม
ไม่เป็นสลิ่ม
ออเดอร์น้อยไหมวันนี้ วันนี้หนูไม่สั่งอาหารนะเพราะหนูไม่อยากสั่งแต่หนูอยากช่วยเพราะหนูเข้าใจว่ามันมีผลกระทบเอาไว้กินพี่ สู้ๆนะ พี่เป็นสลิ่มไหม
ไม่เป็นนะครับ
กี่นิ้วชูหน่อย เอาไปสู้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้นะพี่นะ
สู้อยู่
สู้นะเป็นสลิ่มไหม
ไม่เป็นครับ
วันนี้พี่ได้ออเดอร์เยอะไหม
ไม่เยอะ
เอาไว้กินไว้ใช้
ขอให้รวยนะครับ
สาธุ เห็นหรือยังคะสำหรับความเดือดร้อนของคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้รู้เรื่องจากคำพูดของคนคนหนึ่งที่มีความคิดเผด็จการแบบต่ำช้าทั้งที่คุณทำนาบนหลังคนอยู่แล้วแต่คุณยังสนับสนุนกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันแย่โดยคุณไม่เห็นถึงความเดือดร้อนของคนอื่นและนาราถามหน่อยถึงความรับผิดชอบคุณจะรับผิดชอบพวกเขายังไงแล้ววันนี้ที่นาราทำเนี่ยนาราไม่ได้มาใช้แอปซื้ออาหารนะคะแต่นาราเนี่ยมาช่วยอยากให้มาเห็นถึงความเดือดร้อนของเขาจะได้เข้าใจถึงความรู้สึกถ้าคุณไม่ได้มาอยู่จุด